อย่าเพิ่งลงเรียนคอร์สต่อขนตานะคะ ให้เช็คตัวเองก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะคะ โดยอันดับแรกเลยก็คืออยากให้เช็คก่อนว่าเราเนี่ยสนใจอาชีพต่อขนตาจริงไหม อยากเป็นช่างต่อขนตาจริงไหม ชอบหรือเปล่า สนใจหรือเปล่า อยากให้เกิดความรู้สึกชอบก่อนนะคะ ไม่อยากให้มาเพราะว่า เห็นรายได้ดีหรือว่าเห็นในเรื่องเงินนะคะ แล้วก็ ข้อที่สองนะคะ อยากให้เช็คด้วยว่าทุกคนเนี่ย มีสายตาปกติไหมคะ แล้วก็สายตาสั้นหรือสายตายาวนะคะ เพราะเรื่องสายตาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญของช่างต่อขนตานะคะ เพราะว่าต้องโฟกัสขนตา ขนตาเส้นเล็กนิดเดียวนะคะ ขนาดเล็กๆ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลนะคะ ต้องสายตาดีไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ให้เช็คดูด้วยว่าเวลาที่เรานั่งต่อขนตานานๆ นั่ง ทำงานเป็นเวลานานๆ เป็นหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงเนี่ย เราสามารถที่จะนั่งแบบอย่างนี้ได้ไหมนะคะ เพราะว่างานต่อขนตาเป็นงานที่ละเอียด เราต้องค่อยๆต่อทีละเส้น ทีละเส้นมันเลยต้องใช้เวลานานนะคะ อ่า แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็เช็คตัวเองก่อนว่า ใจเย็นไหม ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหม เพราะว่า ช่างต่อขนตาเนี่ยเจอลูกค้าหลากหลายรูปแบบนะคะ บางคนก็ลูกค้าบางคนก็ ขยับซ้ายขยับขวาขยับบ่อยๆนะคะ แล้วก็บางทีก็คุยโทรศัพท์หรือว่า คุยชวนเราคุยเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้นอนนิ่งๆนะคะ จะทำให้ช่างเนี่ยต่อขนตาลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ แล้วก็คือต้องใจเย็นนั่นเอง เมื่อทุกคนเช็คตัวเองแล้วนะคะว่าสามารถทำได้นะคะ ก็ค่อยลงเรียนนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ สัก สองถึงสาม วันเพื่อที่รับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาลก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเข้ามาแล้วให้เวลาแล้ว แล้วก็เรียนแล้วยัง มันไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ เพราะว่าความรู้เนี่ยจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดนะคะ ใครสนใจเรียนคอร์สต่อขนตาสร้างอาชีพนะคะ ก็กด เปิดกดไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็กดลิงก์ทักไลน์มานะคะ ก็ราคาครูจะไม่ตอบตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายคลาสมีรายละเอียดเยอะๆนะคะ ให้ทักไปทางไลน์นะคะ แล้วก็จะส่งรายละเอียดให้ แล้วก็จะตอบทุกคำถามที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็สงสัยนะคะ